สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจอ Android นะครับ Ford Evererst นะครับตัวนี้นะฮะ touch ที่จอได้นะครับ อุณหภูมิ touch ที่จอได้อุณหภูมิแอร์หลังนะครับ control ได้ปกตินะฮะรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> พวก Ambient Light สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่โหมดตั้งค่ารถยนต์นะครับ กล้องหลังแปลงให้เรียบร้อยนะครับ จุดเด่นแล้วก็ตัวนี่ครับ เปลี่ยนที่หน้าจอได้นะครับ ตัว Ambient Light นะครับสีนะครับ ตัวนี้ 7862S นะครับ <coughs> RAM 432 นะครับ จอ QLED นะครับ ครบถ้วนนะครับ พวงมาลัยได้กล้องได้นะครับ รวดเร็วเป็น 2 CPU 8 core นะครับ ภาพชัดเจนนะ QLED IPS นะครับ รุ่นนี้นะครับ ระบบเดิมมาครบนะครับ นี้สำคัญมากนะครับสำหรับจอ Android Ford นะครับ แล้วก็หน้าจอไม่มีไฟโชว์นะครับ อุณหภูมิแอร์ อุณหภูมิภายนอกโชว์ปกตินะครับ ตัวนี้ แล้วก็ปรับแอร์ก็โชว์นะครับ ตัวนี้ก็ทูนได้นะครับ แล้วก็เรื่อง volume ที่จอที่หน้าปัดเดิมก็ได้นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ